เจ้า ฝนก็ตกเนาะ อู้แข่งกั๋น วันนี้จะแก๋งอันส้มปลาช่อนนานี่นะคะ 120 นะคะ ตั๋วนึ่ง แก๋งใส่ตูนเนาะ ใส่กุ้มก่อส้ม แล้วใส่ผักแขบ ผักตำลึงเนาะ อันนี้เป๋นน้ำพริกนะคะ อันนี้เป๋นน้ำมะกรูดตี้บีบแล้วนะคะ นี่น้ำพริกเฮาต๋ำเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะน้ำมันเดือดเนาะ น้ำมันเดือด เดี๋ยวเฮาจะเอาน้ำพริกลงนะคะ น้ำพริกลงก่อนเนาะ นี่น้ำพริกเดือดแล้ว เฮาก็เอาทูนเนาะ ทูนลงนะคะ เอาทูนลง นี่แล้วน้ำมันจะออกเหลืองๆ มันเป๋นขมิ้นนะคะ ใส่ตะไคร้ ขมิ้น ใส่มะแข่น ใส่ปลาร้า ใส่กระเทียม ใส่เกลือ ใส่ชูรสนะคะ เดี๋ยวรอหื้อมันเดือดๆ สักกำเนาะ เดี๋ยวเฮาก็เอาตำลึงลง ปลาจะใส่สุดท้ายหมู่นะคะ ปลาช่อน นี่นะคะ เดือดแล้ว เดือดแล้วนะคะ หลังจากตี้เฮาใส่ตูนเนาะ ใส่ผักแขบเนาะ แล้วเดี๋ยวเฮาก็ใส่ป๋าลงนะคะ เอาปลาช่อนลง นี่ ลงไปเลยนะคะ ปลาช่อนลง ก็กบ กบ กบเนาะ อย่าเพิ่งก๋นเนาะ กบไว้ อันมันจะขาว กบ เสร็จแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเฮาจะเอาจิมผ่อว่าเอาส้มมะนาวอันมะกรูดลงนะคะ นี่นะเจ้า เฮาก็เติมมะกรูดลงไปแล้วเนาะ น้ำมะกรูด อันนี้ตี๋นป๋านะคะ เฮาหมกไว้เนาะ ตะกี้เนาะ นี่เรียบร้อยนะคะ ชิมแล้วก็อร่อยดีนะคะ ช่วยกดแชร์กดไลค์หื้อยายวันเกินเด้อค่ะ ขอบคุณนะคะ